พี่น้อง เออน้าสาวข่อยพุ่นพุ่นเออมันถอยรถมาแล้วพี่น้อง สิไปอั่นตลาดพี่น้อง สิไปตลาดกับน้าสาว เออ ไปตลาดกับน้าสาวเนาะไปตลาดแลง นะ นี่นี่อั่นบักมี่นะว่ากลับนะสิบอกให้นะสิบอกให้นะอ่า นะมันบ่ทันแล้วล่ะ
เออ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 บ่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 ทันกะกะกลับกลับดอก อยู่อยู่อยู่อีกจักคืน
อ่า อยู่อีกจะขึ้น นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ นะ ด็อกกี้บ่ต้องโทรตามบ่ต้องโทรตามเท่านั้นบล็อกเฟซนะบล็อกเฟซนะจะบอกให้เดี๋ยวบล็อกเฟซนะจะบอกให้ นะไม่ได้ไปที่อื่นเลยไม่ได้ไปเหลวไหลเลยอยู่กับพี่กับน้อง นะ
เอ่อเอ่อเอ่อเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็อยู่อยู่กับน้า สาวนี่ล่ะ เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่บ่ไปไสไสไสดอก เนาะ สิไป ตลาดลาดลาดแลง อ่าไปตลาดแลงหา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 แนวมากินเนาะ อ๋อ
แม่น
อ่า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 บัดนี้เปลี่ยนให้ให้ให้เพิ่นเพิ่นเพิ่น ขับพี่น้อง
เอ๊ะ เพิ่นให้ขับเองนะเพิ่นบอกว่าอ่ะขับ นะ อย่ามาหาเว้าเด้อบาดนี้เพิ่นให้ขับเพิ่นให้ขับเข้าใจยัง นะ เออมันก็คือกันแหละเนาะ มันก็คือกันแหละขับเป็นอยู่แหม
เอ่อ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 เพิ่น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 อย่าอย่า ลองลองลองก็เลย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 ให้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 เพิ่น ขับ เพราะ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 ไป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 หาเพิ่นเพิ่นก็พา เห็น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 ฝีมือเพิ่นอยู่ เพียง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 แต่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  เอ่อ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 มันพวงมาลัยไล่ไล่คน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 ละข้าง เนาะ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 
แม่น อ่าแต่มันเกียร์คือกันเนาะมันเกียร์คือกันเพียงแต่มันขับคนละข้างคนขับรถเป็นอยู่นั่นแหมมันก็ง่ายๆนึงแหม
เออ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 แม่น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 คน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 ละละข้างข้างแต่แต่ขอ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 เห็นเห็น เพิ่นเพิ่นเพิ่นพาข้อยเลาะเลาะเลาะแล้วตอนที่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 ไป หาเพิ่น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 
เอ๊ะ เป็นละอยู่ไสอย่ามาหาว่าอย่าไปเว้าไปเออบ่ต้องเว้าเซาเว้า พามอขับมอไซค์เลาะนั่นบ่ ฮะ
โอ้โอ้โอ้เซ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  เว้าเนาะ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  สั่นสั่นสั่น เอ่อ อัน ค่ะค่ะค่ะมอมอเตอร์ไซค์หลบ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  เออเออจอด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 นี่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  ระวัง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  ไปไปจอดจอดจอดพูดเดียวดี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 กว่า อู้อู้อู้จอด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 นี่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  เออเออโอ้โอ้โอ้เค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 พอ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  ทางนี้ ทางนี้หนึ่งก็ขี่คุยว่าขับเป็นขับเก่ง ทางอีเจ้าของรถ สิ อีเจ้าของรถสิเหยียบเบรกล่ะ ไหนสิบอกหลบมอเตอร์ไซค์ไหนสิบอกให้จอดหม้องหั้นหม้องนี้ ตาตีตาล้าน
อี อย่าบอกเด้อนี่เออ นะอย่าบอกนะ เออว่าผัวเจ้าสิมาว่าข้อยอีกว่าข้อยอยากขับเออมันบ่แม่นเด้อนี่อ่าน้าสาวให้ลองเด้อนี่น้าสาวให้ลองเองเด้อนี่ นะ มาพี่น้องมาที่นี่มาตลาดแล้ว เออมาตลาดแล้วเออมาซื้ออันนี้ไปให้อัน น้องเออ น้องมากินว่าเป็ดตีนเป็ดก็ยังก็ว่าไปเอ้ยตะเล่นเอ้ยอันนี้ผักเอ้ยของหลายของหลายมีหดไหว
หิว หิว อันใดก็คืออันกายปุดกายปุดก็คือบ่เห็นได้ซื้อหยัง โอ้ย ผู้ ผู้เจ้าของรถละลุ้นนำอยู่ซั่นตาตีตาล้าน คือสิบ่รู้จักคำว่ามารยาทเนาะเว้าตรงๆนะ การที่ไปขับรถคนอื่นจริงๆถ้าเกิดว่าเจ้าของเขาบ่อนุญาตจริงๆนะเฮาสิบ่กล้าบ่กล้าละลาบละล้วงเลยเด้ทุกคนว่าบ่ แม่นพี่แม่นน้องก็ช่างแบบมันความเกรงใจคนเฮามันต้องมีเด้ นะ และอีกอย่างหนึ่งบ่ใบขับขี่เจ้าของก็บ่มีจั่งซี้นะบ่สามารถสิไปเอ่อเกิดอุบัติเหตุมานี่จบเกม เออ สิสิจักมื้ออยู่ดอกข้อยว่าข้อยสิว่าจักมื้ออยู่ทุกคนข้อยว่านั่น เออนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเอารัวๆไปเลยเออบอกแล้วมาช้าแต่ก็มาม่วนกุ๊บพวกเฮา ไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า